เลขร้อยมาลัยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม ให้เลขเด่นห้าแปดสามหก เลขชุดสองตัวห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ด แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดเจ็ด เลขชุดสามตัว สองห้าหนึ่ง เก้าห้าสี่ ศูนย์แปดหนึ่ง หกแปดเจ็ด ในงวดวันที่สองมกราคม เลขเด่นสองเข้าหลักร้อยบน เก้าเข้าหลักหน่วยบน เทพคำนวณเลข วี ไอ พี งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม ให้เลขเด่นสี่เก้าหนึ่ง เลขชุดสามตัว สองสามสี่ แปดเก้าสี่ ห้าหกเก้า หนึ่งสามเก้า ห้าหกหนึ่ง เลขชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด ในงวดวันที่สองมกราคม เลขชุดสองตัว ห้าหนึ่ง เข้าสองตัวล่าง นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม ให้เลขเด่น สี่แปดเก้าเจ็ด เลขชุดสองตัว เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดห้า แปดสาม แปดสอง สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด เลขชุดสามตัว สองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด สามแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด ในงวดวันที่สองมกราคม เลขชุดสองตัวเก้าศูนย์เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบนศูนย์เก้า เลขชุดสองตัวหนึ่งห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างห้าหนึ่ง